ค่ะ อาจารย์แล้วที่ผ่านมาผลตอบรับของคนที่ใช้นวัตกรรมนี้เป็นยังไงบ้างในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 เนี่ยค่ะ
ทุกคนก็ปกติแข็งแรงดีผิวสวยหน้าใส ก็เป็นนวัตกรรมที่เราเชื่อว่าการกระตุ้น killerTcell เนี่ย จะเป็นนวัตกรรมที่ เป็นอมตะนะฮะ เพราะ killerTcell คือ เซลล์ในร่างกาย เซลล์ภูมิคุ้มกันในร่างกาย ที่สามารถกำจัดเชื้อ เซลล์ที่ติดเชื้อทุกชนิด สามารถกำจัดเซลล์ผิดปกติทุกชนิด ด้วยวิธีการธรรมชาติ killerTcell จะไม่ไปแตะเซลล์ปกติในร่างกายเลย เพราะฉะนั้นไม่มีผลข้างเคียงใด
ค่ะ
ๆ นะครับ
ค่ะ
และเราจะสบายใจขึ้น ถ้าเราบอกว่าการกระตุ้น killerTcell ของเรานั้น กระตุ้นโดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ที่เราสกัดมาจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก ผสมแล้วให้มีสูตรสำเร็จ ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันทำเช่นนั้นจริง ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ